ตาสี่นะครับท่านผู้ชม ครบองค์อะเหลืออีกองค์หนึ่งแต่ไม่รู้จะหาจากไหนเหมือนกัน <laughs> เล่นทุกวันวันละตาพอเพื่อสุขภาพไอ้สัตว์ ไป เอา
I long for
ไปลงหลังคาดิ เออ on the top on the หลังคา on the top อะฮะ you on the top on the หลังคา โอ้ใครโดดวะแม่งช้า โอ้โห โอ้โห มึง ไอ้เชี่ยมันลงอะไรกันบนนี้เยอะแยะ
Enemy spot!
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Revival kit here.
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ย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 
Reloading.
วีดวีดปืด
Emergency jet here.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฟเฟช่วยด้วยกูอยู่นี่
Use.
Reloading.
เฟเดี๋ยวก่อนขอปั๊มยาก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไปไปด้วยกันดิ
Using a bandage.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว แม่งเข้าบ้านไปแล้วไอ้เหี้ย On the floor on the floor on the ชั้น on the ชั้น บนหัวกูเลยนี่
We're under attack. I'm down.
ตาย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 
Enemy spotted! Protection barrier up and running. I'm down!
ไอเบอร์สองไอ้ มึงอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ชอบเล่นคนเดียวอ่ะเราอ่ะ โคบให้จากข้างๆแล้วที่กูตายนี่มึงโคบไหมเนี่ย เราจะไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน ถือว่ามันเป็นอุบัติเหตุครับเรากากเองครับเราจะโทษเขาไม่ได้ครับ เชี่ย โหดเชี่ยอะไรมาแค่โดดอะไอสัตว์โหดตรงไหนอะโหดตรงไหนเอาอะไรมาโหดอะไอสัตว์ อย่างนี้บ้านมึงเรียก โหดเหรอ
Revival kit here.
ไอสัตว์
Protection barrier up and running.
อุ้ยเฟ ย กูแพ้มันได้ยังไงเนี่ยกูแพ้มันได้ยังไงเนี่ยกูแพ้ได้ยังไง ได้ยังไงกูไม่รู้ไอ้เหี้ย ร้อนว่ะร้อน ร้อน เชือกมัดคอติดกันสี่ตัวตลอดเลยเวลากูตายเนี่ย กูเจออย่างนี้กูตายทุกรอบอ่ะกูยังเบื่อมึงจะรักอะไรกันขนาดนั้นวะ ไปโหลด ไปโหลดมาไปโหลด ไปโหลดมาเพื่อน ทุกองค์ไปโหลดโดยด่วน ซื้อหมดตัวไอสัตว์มาเกาะม่วงละ ไอ้ตังอย่าเพิ่งไปดิเนี่ยเขายังซื้อเกาะกันอยู่เลยมึงจะถึงโหลดเอาแล้วเนี่ยโอ้โห ฮึบ <coughs> ด้านล่างไหน
Heading to the target.
ทำไมเสียงมัน อยู่ซ้ายกูอยู่บนนี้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 
The safe zone is shifting.
นี่มันตั้งโล่ใส่กูแล้วโว้ยเจ็บเจ็บ ตรงกูตรงกู
Enemies nearby. Enemy hit!
ขวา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 ข้างบน
Enemy spotted!
สวยสวย ไปเก็บโหลดก่อน
Weapon here. Roger.
ไอ้ตังล่างนอน
Reloading.
พระนอนเลยเฮีย
The safe zone has been redefined.
เจ็บยิ่งกว่าเจ็บเลยเหรอวะ
Emergency jab here.
วงมันแดกกูไปครึ่งตัวแล้วเพื่อน skin ไหนวะไม่เห็นมีเลย เฮ้ยด้านขวาวอลวอลวอลเปิดสแกน ด้านขวา โอ้โหไอ้บาริก้าไม่ อย่าซ้ำเพื่อนกูอย่าซ้ำเพื่อนกูสะเลยลูกซอง ตังกูพอตังกูพอ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เชียร์ให้โดนลุม โอ้โหไม่ไหวว่ะ
Wiped out. Pathetic.
เชี่ยมึงยังจะไปลงตรงนั้นอีกเหรอวะ ไปที่กันไปที่อื่นนี่มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย กูเห็นเลือดมึงไม่ลดสักกระหยดเลยไอ้เหี้ย <laughs> การเริ่มต้นใหม่มันสดชื่นดีจริงเลย <laughs> คุย กู ไอ้เหี้ยตี้นะมันเก่งจริง ไม่ไหวว่ะมันมีสี่ครบเลยอะเรามีสามเลย อ้าวกูซื้อวีสุดท้ายสัตว์เสียตังค์ฟรี
Weapon here.
ไม่เป็นไรหรอก แย่ละ
Reloading.
ไม่ถึงไม่ถึงมีไหน
Taking fire. Enemy there. Enemy there.
เจ็บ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 มันหนีมันหนี
Reloading.
น็อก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  เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยฝั่งกูมาหน่อย มา
Enemy there. Getting to the
ด้านล่างเพียบเลย เฮ้ยขอตรงกูขอตรงกูหน่อยขอตรงกูหน่อยขอตรงกูหน่อย เออตรงนั้นอะ บ้านหลังนี้มีบ้านหลังนี้มี
Taking hits!
เจ็บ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 ตายตายตาย ระวังบนระวังบน รถ ตรงรถมีตัวหลังรถหลังรถมีตัวหนึ่งหลังรถมีตัวหนึ่ง
Head to the target.
เชี่ยหลังรถยิง กู
I'm down!
หน้ากูหน้ากูมีตัวหน้ากูมีตัวหนึ่ง ขวาขวาเฟขวาเลย มันวิ่งวงเหมือนกัน บายมีโบบายมี ตังไม่พอด้วย สวย
I'm under heavy fire. I'm down.
Enemy there. Down. This is unacceptable.
เชี่ยแล้ว
Enemy spotted!
วู้ฮู้
Taking hits! Enemy spotted!
The safe zone is shifting.
Enemy spotted! I'm down!
โอ้ skin ชมพูจะตายแล้ว ชิบหาย เงิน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 หาเงินก่อน
Has been redefined.
ระวังระวังค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นข้างหน้าขวามีขวามีโอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยคนเป็นล้าน ไม่ไหวจริงว่ะแม่ง ไอ้เหี้ยโลกแห่งความตาย โอ้โหที่สี่เหี้ยวงโคตรเล็กคนอย่างเยอะอะ จบ